สวัสดีจ้า วันนี้น้องมดจะพาเข้าสวน สวนน้อยๆ ของน้องมดจ้า พามาอัปเดต หลังจากที่เฮาลงผักอยู่ในสวนข้างบ้านเล็กๆ นี่จ้า สวนก็บ่ทันได้เข้ารูปเข้ารอยดอกจ้า ปลูกปีละเทื่อจ้า ปลูกปีละเทื่อ เฮาเอาผักสลัดมาลงจ้า เฮาเอาผักสลัดมาลง จะพาชม จะพาชม ผักสลัดจ้า นี่ อันนี้เฮาเอามาลงประมาณ 2 มื้อ 3 มื้อที่แล้วนี่จ้า ตัวนี้ เฮาไปซื้อเพิ่นมาจ้า ซื้อเพิ่นมาก็ประมาณนี้ล่ะ เดี๋ยวโดนๆ สิอัปให้เบิ่งเรื่อยๆ จ้า นี่ อันนี้เฮาเอามาลงก่อน ตัวนี้จะเอามาลงก่อน ผักสลัดฟินเล่จ้ะ น้องกำลังใหญ่เลย โอ้ พุ้นน่ะเบิ่ง เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็จะโตกว่านี้ เบิ่งระบบรากเขาไปดีบ่ นั่น ระบบรากก็ดีจ้า ขาวจั๊วะเลยนี่ ยังยาว โอ้ย ต้นนั้นคือเป็นจั่งซั้น โอ้ย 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 ต้นนี้เหี่ยลงน้ำ โอ้ย เฮาต้องเอาขึ้นนะจ๊ะนี่ เราต้องเอาขึ้น ค่อยๆ นะจ๊ะ ค่อยๆ บ่ซั้นมันสิหัก มันกรอบคือหยังนี่ นั่น หักแล้ว หักแล้ว หักแล้วจ้านี่ ใบดำๆ เฮาก็ดึงออก โอ้ย หักแล้วจ้า มันบ่ใหญ่ไปดอก เอาออกโลด เบิ่งนี่ อันนี้ก็หักคือกันนะจ้านี่ ตัวนี้ก็หักเหมือนกัน ค่อยๆ เอาลง ระบบรากกำลังไปได้ดีเลยจ้านี่ ปลูกพอได้กินนี่ละจ้า ถ้าบ่พอกินก็ไปซื้อเพิ่นเอา ปลูกพอได้ชื่นชม พอได้แยง พอได้เข้าสวนทุกมื้อจ้านี่ ยามมื้อเช้าก็ได้รับแสงแดด แสงแดดก็สิมีตลอดจ้า จนฮอด 4 โมงนี่ ช่วงนี้ ถ้าปลูกหม่องนี้นะจ้านี่ เขาก็สิได้รับ ผักก็สิบ่ยืด ถ้าเฮาให้เขาอยู่กลางแจ้ง ผักก็สิบ่ยืดจ้า ผักก็สิใหญ่เป็นพุ่มดี เป็นพุ่มงามจ้า นี่ล่ะ อันนี้ เบิ่งรากเขา ดูระบบราก น้ำเริ่มลดแล้วจ้า เพราะว่าอันนี้มันใส่หลายเนาะนี่เนาะ ใส่หลายต้น บ่ได้ใส่แปดต้นเด้ เอาอนุบาลเขาไว้ก่อนซั้นเด้จ้า เดี๋ยวค่อยสิหา เอาอันนั้นมาใส่ เอาอันถุงดำมาใส่กล่องโฟมไว้ บ่ทันได้ว่าง นี่ แล้วสิใหญ่คานี่เลย ถ้าเฮาใส่หลาย ผักมันก็สิบ่ใหญ่ มันแย่งอาหารกันจ้า เบิ่งระบบราก นี่ ถือว่าดีจ้ะ เป็นนิมิตหมายที่ดี โอ้ย อันนั้นตกอีกแล้ว โอ้ยเนาะ นี่ หลุดดีๆ แล้วจ้ะ เฮาก็คอยเบิ่งเอา รากเขา เวลาเฮาขึ้นมาแล้ว เฮาก็ต้องเอาลงให้มันเบิดเลยจ้ะ หมุนๆ จักหน่อย หมุนให้มันลง ผักสลัดที่เฮาปลูกนี่จะเป็นผักที่เฮามักกินทั้งนั้นเลยจ้ะนี่ ผักที่เฮามักกิน กรอบ กรอบดีจ้า ตอนนี้กรอบอร่อย กินกับอะไรก็อร่อย ทำสลัดโรลก็อร่อยจ้ะ นี่ แสงตะเว็นยามเช้าเขาส่องถึง งามจ้ะ ช่วงนี้วัชพืช วัชพืชก็อิหยังก็ศัตรูพืช ศัตรูพืชที่มาทำร้ายก็จะเป็นหอย จะเป็นหอยที่เป็นกลมๆ มันจะหอยทากแน่เอ้ย เฮาก็ต้องมาเบิ่งเขา จะมีหนอนจ้ะ หนอน หนอน ผักสลัดที่เฮาปลูกในกล่องโฟมนี่ เราจะใส่ปุ๋ยประมาณสองเทื่อจ้ะ ของน้องมดจะใส่ประมาณสองเทื่อนี่ล่ะ ใส่ครั้งแรก แล้วก็ใส่ประมาณหลังจากเดือนหนึ่งไปแล้วจ้ะ นี่ล่ะ ให้เขาได้สะสมอาหาร ให้เขาได้รับอาหารเพียงพอ ต้นเขาก็สิใหญ่สมบูรณ์นะจ๊ะเนาะ แตกกิ่งแตกกอขยายออก เดี๋ยวอันนี้คือเอามาให้เบิ่ง เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งหลังจากที่ปลูกไปได้สักพักหนึ่งนะจ๊ะว่า ก่อนสิฮอดปีใหม่นี่ เราจะได้เก็บกินไหม แล้วมันจะโตให้บ่ นี่เอามาให้เบิ่ง เอามาให้ชม เพื่อเป็นแนวทางในการปลูกก็ได้นะจ๊ะเนาะ นี่ ค่อยๆ เฮ็ดมือใหม่ โอ้ย อิหยังมากัดกินกล่องโฟมแหม เพิ่นน่ะขาดเลย เฮาก็สำรวจน้ำในกล่องโฟมนำว่า มันลดบ่ ที่หามันแห้งนะจ๊ะเนาะ รากเขาดูดน้ำไปกิน ถ้าดูดน้ำไปกิน ผักก็โตขึ้นนะจ๊ะนี่ นี่ซุมนี้ก็สิใหญ่ขึ้นจักหน่อยนี่ ใบมันแห้ง หม่องนี้แฮ่งถืกแดดหลาย ตรวจเบิ่งน้ำนำ ตรวจแล้ว โอ้ น้ำลด น้ำลด โอด ลด ลด น้ำลด สำรวจเบิ่งเรื่อยๆ จ้ะ อาทิตย์หนึ่งก็ได้ แต่ว่าของน้องมดนี่ เข้าสวนยามใดนี่ ก็มักมาเปิดเบิ่งเรื่อยจ้ะ เอา อันนี้คือมีน้ำออก มันรั่วอีกแล้วบ่ อันนี้ก็รากขาวจั่วก็ยาว กำลังโตเลย กำลังโต กล่องนี้มันรั่ว บ่ทันได้เปลี่ยน ถุงดำ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน โอ้ ใหญ่ขึ้นหลายเติบจ้า อากาศเย็นยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลง ช่วงกลางเว็นก็ร้อน ก็สะสมอาหารไปให้เขาใหญ่ มันสิได้กินอยู่แล้ว อันนี้น่าจะเป็น ถ้าจำบ่ผิดน่าจะเป็นหยังก็ อิตาลี ของอิตาลีจ้ะนี่ พันธุ์อิตาลี เบิ่งรากเขาพุ้นน่ะ ป๊าด รากเขาแหม อย่างใหญ่เลย อย่างยาวเลย ยาวยาว อันตัวนี้ ตัวนี้ ต้องเปิดเบิ่ง นี่ โอ้ รากก็ขาวจั๊วเลยจ้ะ ระบบรากขาวจั๊วเลย แสดงว่าน้ำยังดีอยู่ น้ำบ่เสียบ่หยังเนาะ เฮาเปิดเบิ่งแล้วเฮาก็คมนำ บางต้นก็ตายจ้ะ ต้นก็ตายไปนะ ก็บ่เป็นหยัง ก็ฮกๆ จักหน่อยแหน่ เพราะว่าบ่ทันได้เข้ารูปเข้ารอยเนาะ ส่าสิได้ปลูกแต่ละปี ส่าสิได้หา อันนี้ก็เป็นผักที่เฮาซื้อมาปลูกจ้ะ ก็มีตุยแหน่ ได้แหน่ นี่ สลัด อันนี้เป็นกรีนคอส นี่กรีนคอส เดี๋ยวอนุบาลให้เขาอีกจักหน่อยก่อน เดี๋ยวค่อยสิเอาไปแยก แยกเป็นกล่องแปดจ้ะ นี่ เบิ่งรากเขาลงมาบ่ ถืกน้ำบ่ แล้วก็ค่อยสำรวจเบิ่ง เดี๋ยวรากเขาสิลงมากินอาหารจ้ะ นี่ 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 เห็นบ่ กำลังซื่น ซื่นอยู่ เวลาลงผักนี่ เฮาลงยามกลางคืนจ้ะ ผักมันสิได้ฟื้นโตได้ดีจ้ะ ฟื้นโตได้ดีกว่าเฮาลงยามมื้อเว็นเนาะ มันก็สิบ่เหี่ยวเร็ว บ่เหี่ยวเร็วนี่ ตุยไปสองต้นเด้ นี่เหี่ยวเลย เหี่ยวแล้วก็สิตายลง มะเขือเทศเฮาก็มีจ้ะ แต่ว่าบ่รู้ว่าเขาสิเป็นหน่วยให้บ่ ใบก็งามอยู่ เดี๋ยวแดดยามกลางเว็นก็มาจ้ะ เดี๋ยวก็ถืกแดด ดอกก็ยังเต็มอยู่เด้ ต้นนี้เป็นตะโดนแล้วเด้ แต่ว่าบ่เป็น บ่จับหน่วยแหม คือเป็นจั่งซั้น เฮาสิเฮ็ดจั่งใด นี่ ไอ้ตัวนี้ก็สิมาใหม่คือกันจ้ะ ตัวนี้หอมป้อมกับขึ้นฉ่ายจ้ะ หอมป้อมกับขึ้นฉ่าย โอ้ย ขึ้นฉ่ายคืองามดีแท้ เป็นใบงาม อันนี้จะเป็นหอมป้อมจ้ะ หอมป้อมผักชี นี่ ได้หยังก็ได้กล่องโฟมหนึ่ง แต่ว่าหลายฮู เดี๋ยวเฮาสิมาขยายอีกเทื่อหนึ่ง เบิ่งระบบรากน้อง โอ้ ระบบรากน้อง เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ จ้าว่าน้องใหญ่ถึงใดแล้ว โอ้ นี่ กำลังไต่เต้าลงมาถึงน้ำจ้ะ อันที่เป็นก้อนๆ นี่ก็ยืดลงมาถืกน้ำ ยืดลงมา จักหน่อยก็สิยาวกว่านี้ เดี๋ยวให้น้องฟื้นโต ให้น้องโตกว่านี้ก่อน เดี๋ยวแยกใส่อีก เดี๋ยวมันสิแย่งอาหารกันโพด ถ้าเฮาปลูกหลายปานนี้จ้ะ ถ้าเฮาปลูกหลายปานนี้ มันสิแย่งอาหารกันโพด โอ้ย นี่ไงมะเขือเทศ นี่มะเขือเทศปลูกใส่ในอันนี้แม่จ้า เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ต้น สี่ต้น โอ้ย เป็นลูกแล้ว อันนี้เป็นคล้ายๆ ฟักทองเนาะ เขาเอิ้นอิหยังเนาะ นี่ นี่ อุ้ย สิได้หดน้ำให้เขาตัวนี้ อุ้ย ตัวนี้ก็เป็นดอก มีปลูกใส่กล้วย ไก่มันจิกกินเอาไว้ข้างนอก ก็เลยย้ายเข้ามาข้างใน เออ เป็นหน่วยแล้ว โอ้ย พริกเฮาก็มีจ้าในสวน อันนี้ก็ผักคันจองปลูกง่ายๆ นี่ เออ นี่ออกมาแล้ว แต่ว่าไอ้กระถางนี่มันคือบ่เก็บน้ำ ก็บ่จัก นี่ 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 เอาไปลวกกินก็ได้นี่ อุ้ย พริกของเรา พริกจ้ะ พริก พริก นี่ พริก เป็นหน่วยอยู่ นี่เป็นหน่วยให้กินให้เบิ่งอยู่ จ้า เบิ่งตัวนี้ โอ้ย น้ำ แสดงว่าฮั่วเด้นี่ กล่องนี่ฮั่ว นี่ เบิ่งขึ้นฉ่ายเฮา ป๊าดโถ ใบบักใหญ่จ้ะ ขึ้นฉ่ายไหม บ่ได้ นี่ผักในสวนน้องมดนี่ประมาณนี้ล่ะ คลิปนี้ก็จะยาวจักหน่อยจ้ะ คลิปนี้ยาวจักหน่อย เอาผัก อัปเดตผักในสวนที่ปลูกมาให้เบิ่ง นี่ อันนี้ก็ปลูกได้หอมเปรย์ หอมเปรย์นะจ๊ะนี่ เปรย์บ้านเฮา ปลูกใส่ในน้ำก็ได้ เบิ่งรากเขาเด้อ เบิ่งเปิดรากเขาให้เบิ่ง โอ้ย หนัก หนักกล่องโฟมที่ขาดพุ้นนะ บ่ทันได้ตัดแต่งกิ่งรากเขา โอ้ เบิ่งขึ้นฉ่ายต้นนี้ โอ้ งามงามงาม งาม เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ จ้า เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งจ้า อีกตัวหนึ่งนี่ อีกตัวหนึ่งนี่ ผักกะแยงจ้า ผักกะแยงเกษตร นี่ปลูกง่ายๆ จ้ะ น้องมดเด็ดมาจากไอ้อันเนี้ย ยอดมันเนี่ย เอามาเสียบใส่ฟองน้ำแล้วเอามาใส่ถ้วยปลูกจบจ้ะ ข้อสำคัญคือต้องเสียบยามมื้อแลง เพราะว่ามันสิได้ซื่น มันสิได้สดชื่น แล้วมันสิบ่เหี่ยวเร็ว ถ้ายามกลางเว็น ยามกลางเว็นนี่สิปล่อยไว้จั่งซี้เลยจ้ะ เหี่ยวก็ให้มันเหี่ยวเลย ของน้องมดเฮ็ดจ้ะ ปลูกง่ายๆ จ้ะ ปลูกง่ายๆ ผู้ลางคนเพิ่นเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่เกิดแหมจ้ะ เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่เกิด เห็นบ่ รากมา รากมาอย่างหลายเลยจ้ะนี่ อีกจักหน่อยก็สิเต็ม พยายามบ่ให้เพลี้ย ตัวนี้เพลี้ยมันลงราก มดมันก็มาหากัดกินกล่องโฟมนี่ แล้วก็เอาเข้าไปในนั้น มาพุ้นน่ะ มดเต็มเลยจ้ะนี่ นี่ เบิ่ง มดเต็มเลย ผักบุ้งเฮาก็มีอยู่สองกระถางน้อยๆ ปลูกไว้ถ้าแยงซื่อๆ ตัวนี้จะเป็นต้นเทียนนะคะ นี่ ดอกเทียน ต้นเทียน นี่ ดอกเขาเบิดแล้ว แล้วจะเป็นหน่วยเขา หน่วยเขาก็เอา นี่ ในมันก็โรยแถวนี้แหละ ยามมันก็เกิด ยามนั้นมันก็ป้อแป๊ะตกลงดิน มันก็เกิดขึ้นมาใหม่ เห็นบ่ เกิดขึ้นมาใหม่อีกแล้ว ส่ำนี้ล่ะจ้า เอามาให้เบิ่ง เอามาให้ชม เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ จ้า โอ้ ผักกำลังงามเลย ผักกำลังสวยๆ เลย กำลังโต ขอบคุณที่รับชมนะคะ